สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีข่าวตามสื่อแล้วนะครับ เตรียมเยียวยาโควิดระบาดระลอกใหม่ แจก สี่พัน สองเดือน ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบ สี่สิบ ล้านคน ดูรายละเอียดครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ที่เขาได้ลงข่าวนี้ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองห้าหกสี่ ลงข่าวนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พาดหัวข้อว่าเตรียมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ภาคสอง คลังชงแจก สี่พัน สองเดือน รายละเอียดก็จะอ่านข่าวนี้ในเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจให้ฟังเลยนะครับ รัฐบาลเตรียมแผนเยียวยาโควิดระลอกใหม่ คลังชงเราไม่ทิ้งกันเวอร์ชั่นใหม่ เสนอนายกเคาะหลักเกณฑ์และวงเงิน เผยจ่ายไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท ช่วงเวลา สอง เดือน เยียวยา สี่สิบ ล้านคน นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า คณะรัฐมนตรีในวงเล็บครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการคลัง สภาพัฒน์และสำนักงบประมาณ ออกมาตรการเยียวยาประชาชนประมาณ สี่สิบ ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง เดือน ทั้งนี้จะมีการหารือกันในรายละเอียดในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจโควิด สิบเก้า หรือสบส กันอีกครั้ง ส่วนตัวเลขเยียวยา สี่สิบ ล้านคนมีที่มาอย่างไรนั้น จะนำตัวเลขมาจากจำนวนประชาชนที่ได้รับมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้ ถกเยียวยารอบสอง แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยกับเว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจว่า กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างหารือแนวทางดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ ซึ่งจะมีแนวทางเยียวยาอีกครั้งสำหรับกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง รวมทั้งเตรียมสินเชื่อให้ระยะยาวขึ้น และมาตรการรักษาการจ้างงานเป็นต้น โดยในหลักการกระทรวงการคลังได้เสนอคณะรัฐมนตรีและได้รับอนุมัติแล้ว แต่ในรายละเอียดกระทรวงการคลังต้องกลับมาสรุปอีกครั้ง เพื่อความชัดเจนและเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบในสัปดาห์หน้าต่อไป แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่ เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการครั้งก่อน เนื่องจากปัจจุบันมีวงเงิน ภายใต้พระราชกำหนดให้ อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมได้รับผลกระทบจากการระบาด เหลืออยู่ สองแสนล้าน อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ หากจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใดทั้งนี้ แม้จะมีเงินอยู่ก็จริงแต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุด ยังไม่รู้ว่าการขยายวงเงินแค่ไหน ยังไม่รู้ว่าจะมีการขยายวงแค่ไหน ถ้าจ่าย ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนเหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอแต่ถ้าจ่ายไม่เกิน สี่พัน บาทระยะเวลาสองเดือน แต่ถ้าจ่ายก็จ่ายไม่เกิน สี่พัน บาทเป็นระยะเวลาสองเดือนแหล่งข่าวกล่าว สำหรับมาตรการเยียวยาครั้งนี้จะมีความยากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่ระบาด คลังจึงเสนอแนวทาง ให้ จ่ายเงินเยียวยา เป็นตามพื้นที่ที่รับผลกระทบจากประกาศของรัฐบาลแบ่งเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลือง โดยแต่ละสีอาจได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากันซึ่งยอมรับว่ามีความยากในการดำเนินการหลายด้านซึ่งต้องขอความร่วมมือ กระทรวงมหาดไทยให้หน่วยงานท้องถิ่นช่วยตรวจสอบ เช็คลิสต์ประชาชนที่รับผลกระทบ เพื่อรับเงินเยียวยา อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่สีแดง ยังเพิ่มต่อเนื่องทำให้การตัดสินใจใช้มาตรการต่างๆค่อนข้างยาก ก็สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับในเว็บไซต์ ข่าวประชาชาติธุรกิจเขาได้ลงข่าวนี้เมื่อ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงข่าวนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ น.ก็สรุป จะมีการ พูดคุยกัน ในเรื่องการ เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดระลอกใหม่โดยจะ พูดกันในรายละเอียดในที่ประชุมสบสอีกครั้ง ซึ่ง จะเยียวยายังไงก็จะได้มีการกำหนดแนวทางกัน ซึ่งกระทรวงการคลังจะเยียวยาคล้ายๆกันกับเราไม่ทิ้งกันแต่ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องการแบ่งโซนมาตรการ เนื่องจากมัน ได้รับผลกระทบคนละแบบ และมีมาตรการควบคุมโรคคนละแบบมันจะเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองก็มีความยากในการตัดสินใจที่จะ ดูว่าใครจะได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงนะครับเรื่องนี้ก็จะต้องยังมีการที่จะต้องคุยกันอีกในที่ประชุมสบสนะครับ หากได้รายละเอียด และมาตรการที่ชัดเจนแล้ว ก็จะนำเสนอครม.ในสัปดาห์ต่อไปเพื่ออนุมัติในการเยียวยา ทั้งหมดยังเป็นข่าวอยู่นะครับ ยังเป็นข่าวว่า อาจจะมีการเตรียมการ ชงเรื่อง เยียวยารอบสอง ถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณเดือนละ สองพัน อ่าเดือนละ สี่พัน สองเดือน ถ้าเดือนละ ห้าพัน สามเดือนงบคงไม่พอประมาณนี้ครับรายละเอียดก็ยังคงจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปเป็นระยะระยะนะครับ สวัสดีครับ